กลับมาแล้ว Bangbon Sport Day สัญจรริมบึงน้ำวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม วันนี้นะคะช่วงบ่ายๆ แดดร่มลมตก ณ ริมบึงน้ำวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม นายบวรสินนิยมตรงผู้อำนวยการเขตบางบอน ได้นำทีมคณะผู้บริหารเขต คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตบางบอน พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรเขตบางบอน ออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ตามโครงการ Bangbon Sport Day โดยในวันนี้นะคะได้สัญจรกลับมาออกกำลังกายกันริมบึงน้ำแห่งนี้อีกครั้ง หลังจากว่างเว้นไปในช่วงการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ สำหรับการเต้นแอโรบิกนั้นนะคะ เป็นการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ง่าย ทำได้ทุกเพศทุกวัย สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจ และระบบไหลเวียนโลหิต การสูบฉีดโลหิต ทำให้หัวใจแข็งแรงมากขึ้น ระบบหายใจทำงานคล่องขึ้น หายใจได้เต็มปอด สูดออกซิเจนเข้าเต็มที่ และในส่วนของกล้ามเนื้อกระดูกและข้อนะคะ ก็มีความยืดหยุ่นทั้งยังช่วยการทำงานของระบบประสาท ทำงานประสานความสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆ ของร่างกายอีกด้วยนะคะ
ขอขึ้นด้านหน้าครับ ขอครับ โอ้ยข้างหน้าไปครับ หลังหลังเดี๋ยวเข้าไว้ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ ยกมา ไป ไป สามสองสองถอยหลังไป หลังหลัง ยกสองมา ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไปแล้วเจ๊ ไป เฮ้ย เฮ้ย มา มา เดี๋ยว สี่สามสอง
สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ